หลังจากที่ ติดตามเกาะกระแสกองถ่าย Legend of Fei หรือกองถ่ายนางโจร ก็ วันนี้แอดก็จะมาอัปเดตความคืบหน้าเกี่ยวกับกองถ่ายนางโจรว่าเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งกองถ่ายนางโจรก็ได้ทำการปิดกล้องกองถ่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่มีประกาศหยุดพักการถ่ายทำชั่วคราวในวันที่ 27 มกราคม เนื่องจากสถานการณ์ระบาดของเชื้อโรคโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่ ก็เพื่อความปลอดภัยของนักแสดงและเจ้าหน้าที่ ก็เลยมีการหยุดถ่ายทำ ก็ช่วงเดือนพฤษภาก็ได้ กลับมาถ่ายทำใหม่ แล้วก็ได้ปิดกล้องเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แอดก็ได้นำภาพถ่ายในการปิดกล้องมาให้เพื่อนๆได้ดูกัน ภาพนี้ก็จะมีจ้าวลี่อิ่ง หวังอี้ป๋อ จางฮุ่ยเหวิน โจเจียฉง เฉินลั่วเสวียน จางซุนอี้ เหลิงจี้หยวน ก็ซึ่งภาพอาจจะเบลอหน่อยนิดนึงนะคะ ถ้าจะโทษก็ต้องโทษคนถ่ายนะคะ ก็คือ น้องป๋อของเราค่ะ หวังอี้ป๋อเป็นคนถ่ายนั่นเอง ก็คาดว่าอีกไม่นานเกินรอนะคะ ก็จะได้ ชมได้ดูกันแล้ว ก็รอชมได้ ทางช่อง WeTV ก็คาดว่าในปีนี้จะได้รับชมกันแน่นอนค่ะ วันนี้แอดก็นำเรื่องย่อของนางโจรมาเล่าให้ฟังนะคะ เมื่อแผ่นดินวุ่นวาย ผู้ร้ายอ้างตัวเป็นโอรสสวรรค์ ยึดบัลลังก์ทำให้ผู้สืบทอดอันชอบธรรมต้องหนีลงใต้ ก่อให้เกิดเป็นราชวงศ์เหนือและใต้ ฝ่ายราชวงศ์เหนือ ทำการบีบบังคับผู้คนให้ร่วมมือสวามิภักดิ์ หากตกลงก็ดื่มสุราคารวะ หากขัดขืนก็ดื่มสุราอาฆาต ซึ่ง อ่านมาถึงตรงนี้ เหมือนย้อนไปดูปรมาจารย์ลัทธิมารยังไงไม่รู้ ขุนนางเก่าจึงวางแผนพาทายาทของราชวงศ์เดิมหนีพ้นสู่แดนใต้ ครั้นเกิดสงครามผู้กล้ากลุ่มใหญ่เร้นกายขึ้น เขาหาที่อยู่อาศัย พวกเขาร่วมกันจัดตั้งค่ายกลางเขาว่า 48 ค่าย แบ่งเป็นวิทยายุทธกว่า 48 สาขา มีหัวหน้าค่ายเป็นผู้ดูแล แต่ยังขึ้นตรงต่อผู้นำเพียงคนเดียว และด้วยความแข็งแกร่งที่ไม่อาจตีแตก ทั้งยังไม่ยอมให้ความร่วมมือกับทรราช ค่ายผู้กล้าจึงถูกเหยียบย่ำว่าเป็นค่ายโจร ขนานนาม 48 ค่ายโจร จนเป็นที่รู้จักกันทั้งแผ่นดิน โจเฟย สาวน้อยที่เติบโตมากับ 48 ค่าย นางไม่เคยเดินออกจากสถานที่ที่เรียกว่าบ้าน ต้องฝึกยุทธตั้งแต่จับตะเกียบเป็น ทั้งยังมีภูเขาลูกใหญ่ที่อย่างไรก็ต้องข้ามให้ได้ อย่างท่านแม่ผู้ถือคติรักวัวให้ผูกรักลูกต้องฟาด นางถูกเลี้ยงมากับลูกพี่ลูกน้องกำพร้าที่อาภัพไม่เท่าตัวนาง เพราะท่านแม่ท่านรักทั้งเอาใจใส่ จนอดสงสัยไม่ได้ว่าใครกันแน่ที่เป็นลูก โชคดีที่นางมีพ่อเป็นบัณฑิตที่แสนอ่อนโยน ชีวิตนางจึงมีคนโอ๋อยู่บ้าง จนวันที่ตัดสินใจจะหนีออกจากบ้านไปสู่โลกกว้าง นางกลับพบชายหนุ่มปริศนานามเซี่ยอวิน เขาไม่ได้มาเปล่า กลับพาท่านพ่อของนางกลับไปด้วย ต่อมาอีกหลายปี นางค่อยมีโอกาสออกจากบ้านกับภารกิจรับคน แต่นางไม่รู้ว่าโลกกว้างที่น่าฝันถึงจะทำให้คิดถึงบ้านถึงเพียงนี้ ซึ่งก็เป็นเรื่องล่าสุดที่จ้าวลี่อิ่งได้รับเล่นหลังจากที่จ้าวลี่อิ่งพักงานมา และก็เป็นเรื่องที่หวังอี้ป๋อได้รับบทพระเอกที่ประกบกับนางเอกระดับเจ้าแม่แห่งวงการจีน วันนี้ตาดราม่าซีรีส์ก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้ และอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องตาดราม่าซีรีส์ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ